ตอนนี้นะคะ สิบเจ็ด สัปดาห์แล้วยังไม่รู้สึกว่าลูกดิ้นเป็นเพราะน้ำหนักมากหรือเปล่าที่ทำให้ยังไม่รู้สึกนะคะ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่าความรู้สึกของแม่ว่าจะรู้สึกลูกดิ้นเมื่อไหร่ของแต่ละคนคือไม่เท่ากันนะคะ สิบเจ็ด วีคเนี่ยยังไม่รู้สึกลูกดิ้นถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะคะ อายุครรภ์ที่ถามว่า เอาจริงๆคือหมอต้องบอกก่อนว่า เอ่อปัจจัยอะปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกลูกดิ้นเร็วหรือช้าเนี่ยปัจจัยเรื่องนี้มันมีหลายอย่างนะคะก็คือหนึ่งเรื่องของความหนาของผนังหน้าท้องคุณแม่ถ้าคุณแม่ที่ผนังหน้าท้องค่อนข้างหนาเนี่ยเราจะรู้สึกลูกดิ้นช้าเพราะว่าเด็กต้องโตก่อนเด็กต้องมีแรงมากพอก่อนเขาถึงจะขยับแล้วคุณแม่รู้สึกนะคะถ้าคุณแม่หน้าท้องเยอะก็จะรู้สึกลูกดิ้นช้านะคะแล้วก็ปัจจัยข้อที่สองก็คือเรื่องของอายุครรภ์เนี่ยอายุครรภ์ส่วนใหญ่ที่จะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นเนี่ยจริงๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สัปดาห์นะคะถ้าอายุครรภ์ยังไม่ถึง ยี่สิบหก สัปดาห์แล้วไม่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ยเอาตรงๆว่าคุณแม่ผอมๆบางคนก็ไม่รู้สึกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยในเรื่องของอายุครรภ์ก็มีส่วนแต่ถ้าบางคนรู้สึกเร็วอาจจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด สัปดาห์ ยี่สิบ สัปดาห์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์บางคนก็รู้สึกแล้วแต่ก็จะยังรู้สึกได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ส่วนตัวหมอหมอก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะคะ อืมเพราะว่าโดยปกติค่ะเราก็จะเริ่มให้นับลูกดิ้นก็คือช่วงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วีคนะคะในอายุครรภ์ที่น้อยกว่านั้นเนี่ยถ้ารู้สึกก็ดีก็สังเกตไปแต่ถ้าไม่รู้สึกก็ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งเครียดแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดจังเลยล่ะเราอยากจะรู้ว่าสรุปน้องน่ะยังแข็งแรงไหมยังมีชีวิตไหมนะคะในกรณีที่คุณแม่ยังไม่รู้สึกลูกดิ้นนะคะวิธีเดียวที่จะรู้ว่าลูกในท้องนะคะยังปกติสุขนะคะก็คือต้องไปอัลตราซาวด์นะคะก็ลองไปอัลตราซาวด์ที่คลินิกนะคะหรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆก็ได้นะคะที่ที่เราไปได้สะดวกค่ะก็ลองไปซาวด์ดูสักครั้งก็ได้เราจะได้สบายใจนะคะแต่ถามว่าอาการนี้ปกติไหมคือปกตินะคะถ้ายังไม่ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วีคยังไม่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นอาการปกตินั่นแหละถ้าไม่ได้มีอาการผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยนะเนาะเอาเป็นว่าเบื้องต้นก็ขอให้สบายใจไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะแต่ถามว่ามันเกี่ยวกับปัจจัยเรื่องความหนาของหน้าท้องคุณแม่ไหมก็คือถ้าในอายุครรภ์ขนาดเนี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมันเป็นปัจจัยว่าน้องก็ยังตัวเล็กอยู่นะคะแรงดิ้นเขาก็ยังน้อยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยยังไม่ค่อยรู้สึกเท่านั้นเองนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะ